ถ้าต้นแก่กว่านี้ เวลาผ่ามันจะผ่ายากต้องเอาต้นขนาดนี้ครับ ทำก็ง่ายสะดวกด้วย ประมาณนิ้วครึ่งเสร็จแล้วก็ ตัดท่ออยู่ประมาณนี้ นะครับ ไม่ต้องยาวมากครับแล้วก็อยู่ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป อันนี้ก็ทำให้เป็นปากฉลามครับ
อืม ซ้ายขวา
ครับทำให้เป็นปาก
ต้องทำซ้ายขวาเลย
เอาสักนิดนึง ได้แล้วครับ ก็ให้แผลด้านใดด้านหนึ่งมันชิดกันถ้าด้านนี้ก็ด้านนี้ชิดกัน ครับ ถ้าเอาสูงขึ้นไปอย่างนี้เวลา ใส่ถุงแล้วมันน้ำมันจะกลับมาขังตรงนี้ครับต้องเอานี้
พอดี
ครับพอดี อันนี้เอาไว้15 วันก็ติดแล้วนี่ก็ได้150 บาท
อืม
อันนี้ผมขาย200
นี่ไม่ได้พันอะไรเลยหลอดอยู่ในหลอด
ไม่ได้พัน อันนี้คือพันนี่วิธีคือพัน
เออ
อันนี้คือหน่อ
ซื้อส้มมา5 บาท
เออ
ต้องส้มมา5 บาทมาวาง
เออ สร้างรายได้แบบ
เนี่ย
สบายเลยแป๊บเดียวได้แล้ว
ทีนี้ไม่ต้องขาย 150ขายสัก50 บาทก็พอ
เออ
ใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ก็เป็นแหล่งที่เขามา
เนี่ยอาศัยเขานี่อาศัยเขาหมดเลยเนี่ย
เอาพันไปซื้อ ครับ
เราแค่มาต่อ
เนี่ย
ครับ
ซื้อเมื่อไหร่20 บาทป่ะ ส้มอ่ะ
ส้ม10 บาทครับ
10 บาทจะมาต่อปุ๊บขาย50ก็กำไรแล้ว
10 บาท ขาย 50ก็กำไรแล้วครับ
ส้มหยอดเม็ด
ส้ม เพาะด้วยเมล็ดนะครับ
นั่นเลย
แต่ตัวนี้ก็คือทีเนี้ยมันเขาปลูกเป็นไม้ประดับ
แล้วมันเอียงอย่างนี้มันเมื่อกี้
เดี๋ยวเวลาปลูกก็เอา
เดี๋ยวมันตั้งตรงเอง
ตั้งตรงได้ครับเวลาปลูกครับใช่ครับตัวนี้เราอยู่อย่างนี้
ตรงเองเนี้ย แล้วเดี๋ยวต้องใส่ใน
เนี่ย นี่ใส่ในถุง
ถุงนู้นนะแบบไหนขาวๆ
ครับ หนูขอถุง
ต้องคุมนะ
ครับ
นี่เขาต้องใส่ถุง